สวัสดีครับท่านผู้ชมก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับทัศน์ตักศิลานะครับใน ช่วงเวลาของโหราพารวยนะครับก็วันนี้ก็จะเป็นของวันเสาร์ที่ สิบหก นะครับพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับดาวต่างๆก็จะเรียงตัวกันแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดาวกันก่อนนะครับ ดาวอาทิตย์นะครับ ดาวอาทิตย์อยู่ในโจโรแห่งฤกษ์นะครับ ได้มาตรฐานอุจจาวิราชนะครับอ๋อขอโทษทีครับเป็นอุจจาภิมุขนะครับ ก็อยู่ในนวางลูกที่หนึ่งดาวเสาร์นะครับ ครับมาดาวที่ดาวจันทร์นะครับดาวจันทร์อยู่ในเพชฌฆาตแห่งฤกษ์นะครับ ไม่มีมาตรฐานนะครับแต่อยู่ในนวางลูกที่แปดดาวศุกร์นะครับ มาดาวอังคารนะครับอยู่ในเทวีแห่งฤกษ์นะครับได้มาตรฐานอุจจาภิมุขนะครับอยู่ในนวางลูกที่สี่นะครับดาวเสาร์นะครับ มาดูดาวพุธนะครับ ดาวพุธนะครับอยู่ในภูมิปโรแห่งฤกษ์นะครับได้มาตรฐานอนุเกษตรสลับเรือนนะครับอยู่ที่นวางลูกที่หกนะครับดาวพุธนะครับแล้วก็ได้นวางบริสุทธิ์ด้วยนะครับ มาดูดาวพฤหัสบดีนะครับดาวพฤหัสนะครับอยู่ในโจโรแห่งฤกษ์นะครับได้มาตรฐานเป็นนิจนะครับ อยู่ในนวางลูกที่สองดาวพระราหูนะครับ เรามาดูดาวศุกร์กันนะครับ ดาวศุกร์ก็อยู่ใน ราศีมิถุนนะครับ อยู่ในเทสาตีแห่งฤกษ์นะครับได้อนุเกษตรสลับเรือนนะครับอยู่ในนวางลูกที่สองดาวอังคารนะครับ มาดูดาวเสาร์กันนะครับ ดาวเสาร์นะครับอยู่ในโจโรแห่งฤกษ์นะครับได้มาตรฐานเกษตรนะครับอยู่ในนวางลูกที่สองนะครับดาวราหูนะครับ เรามาดูพระราหูนะครับอยู่ราศีมิถุนเหมือนกันนะครับ ได้ออยู่ในเทสาตีแห่งฤกษ์นะครับ ไม่มีมาตรฐานนะครับแต่อยู่ในนวางลูกที่สองดาวอังคารนะครับ พระเกศนะครับพระเกศอยู่ในราศีเมษนะครับ อยู่ในทะลิโทแห่งฤกษ์นะครับได้มาตรฐาน ได้ได้ ไม่มีมาตรฐานนะครับแต่อยู่ในนวางลูกที่สี่ดาว จันทร์นะครับแล้วก็ อยู่ในนวางปุเอกด้วยนะครับ แล้วก็เช่นเคยครับน้องสุดท้องนะครับ ดาวมนุษย์ยูนะครับอยู่ในมหัทโนแห่งฤกษ์นะครับ ไม่มีมาตรฐานเช่นกันนะครับแต่ช่วงนี้เขาเสิร์ชนะครับก็อยู่ใน นวางลูกที่หกนะครับดาวพุธนะครับ ก็ดาวก็เรียงตัวอย่างนี้นะครับ แต่วันนี้นะครับ ทางท่านอาจารย์ยานะครับ ก็ จะ ตัดเลขออกนะครับเพื่อที่จะ ให้เลขในวันนี้ที่เป็นเลขดีแล้วก็เลขที่เป็นมงคลนะครับ ทางท่านอาจารย์ยานะครับก็ให้เลขเก้านะครับ โดดเด่นนะครับ เลขเก้าโดดเด่นเพราะว่า อยู่ในนวางปุเอกนะครับ แล้วก็ ตัวที่สองถัดมานะครับก็คือดาวพุธนะครับ ดาวพุธนี่ที่ได้อันดับสองนะครับเพราะเป็นอนุเกษตรสลับเรือนนะครับแล้วก็ได้นวางบริสุทธิ์นะครับ ตัวที่สามนะครับก็คือดาวมนุษยูนะครับ ดาวมนุษยูนี่ก็คือ เขาน่าจะเสิร์ชนะครับทางท่านอาจารย์ยาก็เลย ให้มาเป็นอันดับสามนะครับ แล้วก็ อันดับสี่ก็คือดาวศุกร์นะครับ ดาวศุกร์ นะครับ อันดับที่ห้านะครับก็คือพระราหูนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับคงหนีไม่พ้นนะครับ ก็ประธานดาบพระเคราะห์นะครับก็คือดาวเสาร์นะครับ เพราะว่ายังได้มาตรฐานเกษตรอยู่นะครับแล้วก็อยู่ในนวางของพระราหูด้วยก็ ถ้าคิด คิดกันนะครับก็คือเขาได้เป็นคู่มิตรใหญ่นะครับก็อาจจะ เป็นตัวเลขที่ดีที่เด่นนะครับ ในวันนี้ท่านทางท่านอาจารย์ยาก็จะให้เลขแบบนี้นะครับ เดี๋ยว ทางท่านอาจารย์ยาก็คือจะ ตอนนี้ก็จะจับตัวน้อยลงท่านบอกว่า ท่านผู้ชมบอกว่าทำไมมันเยอะจังนะครับแต่เดี๋ยวผมเชื่อว่า ทางท่านผู้ชมก็จะบอกว่าทำไมให้น้อยจัง <laughs> มันจะเป็นอย่างนี้แหละครับ วันนี้นะครับสองตัวนะครับทางท่านอาจารย์ยาให้แค่ห้าชุดเท่านั้นนะครับ เรามาดูชุดแรกนะครับ ชุดแรกคือศูนย์ เก้าครับ ศูนย์ เก้านะครับ ชุดที่สองนะครับคือ หก เก้าครับ ชุดที่สามนะครับก็คือ เจ็ด แปดครับ ครับ ชุดที่สี่นะครับก็คือ แปด หกครับ แปด หกนะครับ แล้วก็ชุดสุดท้ายนะครับชุดสุดท้าย ชุดสุดท้ายนี่ คือ คือผมต้องขอบอกว่าผม เป็นคนให้เองนะครับชุดสุดท้ายนี้คือของผมนะครับชุดสุดท้ายนี้ก็คือ ศูนย์ นะครับแล้วก็เจ็ด สองตัวห้าชุดจบแล้วนะครับทางท่านอาจารย์ยาให้แค่สี่นะครับผมให้ชุดสุดท้ายชุดที่ห้านะครับ แต่ชุดสามตัวนี้ท่านอาจารย์ยาให้ห้า ห้า ห้าชุดนะครับก็คือชุดแรกครับ ชุดแรกก็คือ หกนะครับ แปด เก้าครับ ชุดที่สองนะครับคือแปดนะครับ เจ็ด แล้วก็หกครับ ชุดที่สามคือแปด เจ็ด สี่นะครับ แล้วก็ ชุดที่สี่นะครับคือเจ็ดนะครับ เก้า หกครับ เจ็ดเก้าหกนะครับ ก็ เหมือนกับเช่นเคยครับ ชุดสุดท้ายนี้ผมจะเป็นคนให้เองนะครับก็คือ โอ้ย สี่นะครับ สี่ แปด เจ็ดครับ โอ้สี่แปดเจ็ดก็ดันซ้ำกับอาจารย์อีกนะครับเพราะมันกลับเลขนะครับ แสดงว่าเลขมันสวยนะครับเดี๋ยวผมต้องขอให้ใหม่นะครับ เป็น ศูนย์นะครับ เจ็ด สี่ครับ ต้องขอโทษทีนะครับเพราะว่าศิษย์กับอาจารย์ดันคิดเหมือนกันครับ เลขนี้เลขสวยนะครับแปดเจ็ดสี่ สี่เจ็ดแปดนะครับแต่ชุดนี้ผมเป็นคนให้นะครับไม่ใช่ท่านอาจารย์ยาให้นะครับคือศูนย์เจ็ดสี่นะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมนะครับลองมาศึกษาหาความรู้กันด้านตัวเลขนะครับว่าเลขดีเลขเด่นเขาหากันมายังไง อย่างอย่างที่ทางกับผมทำให้ดูนี่ก็คือการจับตัวเลขให้เฉยๆนะครับเป็นแบบอย่างให้ในการที่จะไปคิดตัวเลขว่าวันนี้เลขดีเลขเด็ดมันมาได้ยังไงนะครับท่านลูกศิษย์ที่เรียนไปนะครับก็ ผมก็อยากให้ทุกท่านน่ะพยายามหาเลขเองให้ได้นะครับเพราะว่าเป็นความตั้งใจของทางสถาบันนะครับที่อยากจะให้ลูกศิษย์ลูกหาหาเลขเองได้นะครับ ก็ทางผมแล้วก็ท่านอาจารย์ยาก็มีแค่หน้าที่เป็นไกด์ไลน์ให้เท่านั้นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็อยากจะให้นะครับท่านผู้ชมนะครับหรือลูกศิษย์ที่ว่าติดตามกันนะครับก็อยากให้เฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับก็ เลขดีเลขเด็ดเราก็ทำให้ดูแล้วนะครับก็อยากให้หาตัวเลขกันให้ได้ยังไงซะวันนี้ทางกับผมก็ขอกราบลาแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ใน ครั้งหน้าต่อไปนะครับวันนี้สวัสดีครับ